ส่วนช่วงนักข่าวพลเมืองวันนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมลงพื้นที่ไปติดตามการแบ่งปันความช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษระหว่างพระคุณเจ้าและญาติโยมกับนักข่าวพลเมืองจังหวัดศรีสะเกษ
แจ้งรายงาน สถานการณ์น้ำนะครับพิกัด วัดป่าพิมลมังคลารามบ้านนนแดงนนม่วงนะครับ อ่านี่คือ บริเวณด้านในทั้งหมดนะครับน้ำท่วม สูงมากนะครับ ลำบากมากนะครับเป็นระยะเวลาเจ็ดวันแล้วนะครับตอนนี้ เข้าสู่วันที่เจ็ดแล้วนะครับ พระสงฆ์ ใช้ชีวิตอยู่ด้านในด้วยความยากลำบากนะครับ
พระคุณเจ้าวัดป่าพิมลมังคลาราม และชาวบ้านโนนแดงโนนม่วง ตำบลทุ่งชัย อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ ล่าสุดต้องเดินทางด้วยเรือค่ะหลังจากที่ฝนตกหนักต่อเนื่อง
น้ำไหลเชี่ยวมากนะครับ
ทำให้น้ำท่วมเป็นบริเวณกว้าง ทั้งเพื่อไปรับบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้ง และประสานส่งต่อความช่วยเหลือของใช้จำเป็นร่วมกับหน่วยงานและญาติโยม เพื่อนำไปบริจาคแบ่งปันแก่ชาวบ้านผู้เดือดร้อนค่ะ
This part to, uh, today, what do you you doing?
Uh, but I, I'm so happy to to can help people from the city with for your for foundations,
เออ
and uh, we we can see you have uh, many people give help for have now many people have uh, difficult because you have many waters coming in the city, and now uh, you see you have many people give uh, help for uh, give eat, so some people cannot move, and uh, that's so great. You have many. Sometimes the man there, she help good good people, you know, all the time is there for for help people. That's really good for.
ในวันนี้พื้นที่ด้านในเนี่ยน้ำยังคงท่วมสูงนะครับแล้วก็ยังไหลมาสมทบมาเรื่อยๆนะครับ ประชาชนยังใช้ชีวิตด้วยความยากลำบากนะครับโดยเฉพาะด้านหลังที่ทุกท่านเห็นอยู่ก็คือ รถจากชลประทานนะครับ มาขนฟางไปให้วัวชาวบ้านนะครับอยู่ด้านในพื้นที่ประสบภัยซึ่ง มีน้ำล้อมรอบหมดเลยนะครับ
พื้นที่ชุมชนตำบลทุ่งชัย อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ เป็นพื้นที่ลุ่ม รับน้ำจากห้วยว้ามาบรรจบห้วยสำราญ ทำให้มีน้ำหลากท่วมบ้านเรือนในชุมชน ทุ่งนา และถนนทางเข้าออกหมู่บ้าน การเดินทางต้องอาศัยเรือและรถของเจ้าหน้าที่ทหาร ที่มาคอยอำนวยความสะดวกให้ชุมชน
เป็นจะได้เป็นข้างในน้ำหลายบ่ โอ
หลายครับบางที
้หลายครับหลายครับ
หลายน้ำข้างในแห้งเต็มจะโอ้ย
เป็นจะได้พี่น้องทางในสวัสดีค่ะ
แล่นไปเล่นเลยพี่น้องก็อยู่บ่ม่วนปานใดแล้ว
พี่น้องก็อยู่
แม่นบ่ไปไปครับ
นอกจากความช่วยเหลือเฉพาะหน้าเรื่องอาหารการกิน โจทย์สำคัญต่อจากนี้คือความเดือดร้อนของพี่น้องชาวบ้าน ซึ่งนาข้าวที่กำลังตั้งท้อง และพื้นที่การเกษตรถูกน้ำท่วมเสียหายเกือบทั้งหมด ขอบคุณภาพและข้อมูลจากนักข่าวพลเมืองจังหวัดศรีสะเกษ